วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับผมทุกคนในวิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะฮะในวิดีโอนี้เลยมันพิเศษตรงที่ว่า <laughs> มันเป็นตัวละครที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือผู้กล้าฮิวนั่นเองนะครับทุกคน ใช่ครับผู้กล้าฮิวถ้าผมอ่านในวิกิไม่ผิดนะครับมันคือผู้กล้าฮิวจริงๆครับสำหรับตัวละครนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันเป็นตัวละครนี้จริงๆนะครับตัวละครนี้ก็นั่นแหละครับเรื่องอะไรนะไอ้ล้างแค้นอะไรของผู้กล้าฮิวสักอย่างเนี่ยครับก็เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เออจริงๆก็ถามว่าอยากแนะนำให้ดูไหมก็ถ้ามีโอกาสก็ดูนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นี่ก็ไม่เว้นกันเลยนะฮะตัวละครนี้นะครับก็ได้จากแคปซูล Rocket นะครับทุกคนเป็นตัวละครน่าจะเป็น น่าจะเป็นหกดาวนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนทุกคนมันชื่อว่าอะไรนะกลันนะกลันเออมันน่าจะเป็นห้าดาวโอเคเป็นห้าดาวทุกคนไม่มีหกดาวนะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะเอ่อรีวิวกันดีกว่านะครับหกวิโจมตีหนึ่งที damage แปดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ระยะสามสิบแปดนะฮะสุ่มได้เฉพาะ Rocket นะครับแล้วก็สามารถ trade ได้นั่นเองนะครับตัวละครนี้ก็เหมือนผู้กล้าโล่เลยนะเหมือนเหมือนผู้กล้าโล่ตอนแรกผมนึกว่าผู้กล้าโล่ย้อมสีนะสรุปคือไม่ใช่นะทุกคนมันคือผู้กล้าฮิวนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมขอยืม ไอ ดี น้องคนนี้มารีวิวนะครับขอบคุณมากๆเลยชื่อโคตรยาวเลยนะครับแล้วก็เซตทุกอย่างไว้ให้รีวิวเลยขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าผู้กล้าฮิวของเรานั้นเก่งขนาดไหนนะครับทุกคน โอ้ไม่อยากเชื่อเลยมันเข้าจริงๆนะเนี่ย แล้วมาแล้วครับทุกคนไปดูกันเป็น element แล้วกันมาครับบุ้มปุ้มผู้กล้าฮิวพอวางปุ๊บนะครับยืน act ก็เปล่าโอเคยืนแบบว่าปกตินะก็ก็ act นิดหนึ่งนะครับตัวละครนี้วางไปเลือดไหลไหมไม่นะครับผมไม่ติดพิษไม่อะไรเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวปลาปลา potion เหรอ น่าใช่นะ เออปลาขวด potion นะครับเป็นเหมือนเป็นพิษอะไรประมาณนี้แต่ไม่ติดนะครับโอเคเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่าขั้นแรก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ damage เพิ่ม สองพันหกร้อย อัพทั้งหมดประมาณสี่ขั้นครับแล้วก็ สองพัน ระยะเพิ่ม ยี่สิบ damage เพิ่ม สามพันเก้าร้อยแอนิเมชันเปลี่ยนชื่อว่า Knife Dash Slasher Fra ไป ปุ่มปุ่ม นี่ใช้ดาบฟันโอเคดาบของเขานั่นแหละนะครับก็ฟันเป็นโคนนะครับทุกคนไม่ตีแอร์นะแล้วก็ขั้นต่อมาก็คือ สี่พันห้าร้อย damage เพิ่ม หกพันเก้าร้อย แล้วก็ สี่พันห้าร้อย แอนิเมชันนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับชื่อว่า Thunder Drop นะฮะระยะเพิ่มสิบ damage เพิ่ม แปดพันเก้าร้อย ปุ้ม ไม่ตีแอร์ครับแต่ว่าตีเป็น Circle เอ วี Thunder Drop น่าจะนี่ไงโอ้โห ผมเปิดเสียงเอฟเฟกต์แล้วทุกคนแต่ว่าไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะ แต่ดีแล้วที่ไม่มีครับเพราะว่านั่นแหละครับมันจะได้ไม่ไม่เสียงดังเกินไปถ้าคนเปิดแอนิเมชัน เดี๋ยวมันจะตีกัน ประมาณนี้ครับหนึ่งตัวใช้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน สามร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เออประมาณนั้นนะครับถ้าเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า damage อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่านะครับโอเคก็ระยะถือว่าเล่นต้นเกมเฉยๆนะตัวละครนี้แค่แคปซูลนะครับทุกคนใครที่สุ่มได้ก็รบกวนคอมเมนต์กันด้วยนะว่าอยู่ในระดับอะไรผมคิดว่าน่าจะอยู่ epic มั้งไม่ก็ไม่น่าจะเป็น legendary นะก็สำหรับตัวละครนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนเอ่อตอนนี้นะครับถ้าผมจะ buff นะผม buff เออร์วินนะทุกคนมันจะมี buff ของตอนนี้บุ๊กนะ buff บุ๊กเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะครับทุกคนก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะ buff ก็แนะนำให้ใช้ buff บุ๊กนะครับโอเคแต่ผมรีวิวผมจะ buff แค่เออร์วินแล้วกันนะ damage อยู่ประมาณนี่ครับถ้าเวลหนึ่งก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ต่อหกวิอัพถูกมากเลยนะตัวหนึ่งเป็นตัวต้นเกมแบบจริงๆในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สั้นๆง่ายๆสำหรับตัวละครนี้นะฮะเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นตัวมันเป็นตัวของไข่นะครับทุกคนไข่มันยังฟักไม่หมดสักทีนะครับแล้วเร็วๆนี้จะมีอีเวนต์ใหม่ด้วยของ All Star นะครับทุกคนก็ยังไงติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ